ฮะฟังแบบเงียบๆนะฮะ ก็ขอโซ
ไม่เงียบละ
ขอ
ไม่เงียบละ
ขอโซคุงพูดเปิดรายการให้สักหน่อยฮะตอนนี้บันทึกวิดีโอแล้วครับ
บอก
ขอโซคุงพูดเปิดรายการสักหน่อยฮะโซล็อกทีวีฮะ
เปิดจริงดิ
หลับ หลับตาเถอะนะขอให้เธอหลับฝันดีไปละ
กำ
โอ้โห
โอ้ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก็มาอยู่กับ สี่คนนะฮะไม่หลับ
GGWP
สี่คนไม่หลับไม่นอนนะครับ
ออนแข่งกับเซเว่น
นะฮะ
ฮะ
ก็จะมีนะก็ดูได้ที่หน้าจอนะฮะตอนนี้ก็กำลังโทรอยู่นะฮะ
นี่ก็มีแต่วัยรุ่นวัยเรียนแล้วก็
แล้ว
นะฮะ
วัยทำงาน
มีวัยทำงานวัยรุ่นวัยเรียนนะฮะแล้ววัยนอนอยู่บ้านนะฮะ
วัยกำลังซนก็มี
ฮะ ทุกคนทราบไหมฮะว่าทำไมคนเราบนโลกถึงเป็นเอดส์ฮะทุกคนทราบไหมฮะ
ไปกำลังสด
เป็นเพราะคิริโตะ
ไม่ใช่ครับเพราะคนมันซวยฮะกรุณาผวนด้วยครับ
อะไรนะ
คน
แค่
มันซวยครับ
รวย
คนมันซวยครับ ผวนด้วยฮะ
แค่รวยคุยเข้าไปครึ่งลำแล้ว
อือหือ
แต่ผมไม่มีตังค์ไง
โอ้ยหัวเราะไม่หยุดเลย
รู้สึก
แนะนำศรีธัญญา
รู้สึก หากระจายฮะหากระจายฮะ
โอ้ยไปดีเขาที่โรงพยาบาลดี
ว่าง ศรีธัญญายังว่างโรงพยาบาลบ้านหลังคาแดง
โรงพยาบาลบ้านนะคะแดงนะฮะ
ได้ เห็นไหม
สวนดอกฮะโรงเรียนสวนดอกครับ
หมอแอบรักมักแอบหล่อ
หัวแดงนี่ยังโค้ด
หมอแอบรัก
ไม่ชอบ
หมอแอบรักมักแอบหล่อใคร
เจ็ดยับอะเจ็ดยับ เจ็ดยับ
เจ็ดจะย่อง
<coughs> จะย่องฮะ
เจ็ดจะย่องได้ไหม
จ้องจะฮะจ้องจะฮะจ้องจะฮะ
หกตัวผีเฮ้ยแมวแมวอันนี้ไม่ดี
สีแหบได้ไหม
ทุกคนเคยเห็น
สีทุหุ้ม
ทุกคนเคยเห็นเห็ดปีไหมเห็ดปีฮะ
ไปเถอะไป
เล่นหัว เล่นหัว
ผีก็แทกหัว
อืม ผีทิ่มหัวฮะ
พอพอพอ
พอครับถ้าเกิดเอาคลิปลงอยู่
พอเถอะ เปลี่ยนจากชื่อกลุ่มตามสบายเปลี่ยนจากชื่อกลุ่มเป็น18+3 นะ
18 บวกนะฮะ ตอนแรกกดเปลี่ยนนะรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตไม่วิ่งนะฮะคลิปนี้จะโดนแบนไหมฮะติดเรทเหลือเกิน
วิ่งเร็วขึ้น
คลิปเฟื่องเอ้ยคุยเฟื่องเรื่องเซ็กอะไรประมาณนี้
คุยเฟื่องเรื่องเซ็กฮะชื่อคลิปนะฮะแล้วจะตั้งให้นะฮะ
แนะนำนะเอามารับยากับหมอ
รับยากับหมอนะฮะ
นะ
ถ้ามี
เห็นไหมมีหมออยู่เนี่ย
อย่า จะคุม
มีคนให้มาถามนะว่า
พารา 2 เม็ดแล้วก็นอน
มีคนให้มาถามนะ
เม็ดแล้วก็นอนนะ
ว่ามี
ว่า
ตอนนี้มีใครว่างไหมฮะมีงานให้ทำฮะเป็นงานพิเศษฮะ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับ
ว่างครับ
เข้างานเวลาไหน
ว่างมากครับ
เข้า
แล้วก็รอคนเดินมา
ฮะใช่นะฮะ
ว่างมาก ขนาดนี้ยังว่างเลยบ้านนี้ว่างเลยไม่มีอะไรเลย
แล้ว
รู้สึกว่า
ไม่ว่าง
คนว่างเยอะเหลือเกินนะตอนนี้ นะ3 นาทีนะฮะ
ถ้าถามว่าว่างไหมคือพูดได้เยอะว่างมาก
ต้องมาก
สถานะโสด สถานะโสดครับ ว่าง
นะฮะโสดนะโสดนะฮะ
ไฟเขียว
โสดเหมือนกัน
ไฟเขียวแล้ว
ผมไม่ว่างนะครับผมไม่ว่างแก้ตัวทันไหมเนี่ยเรา
เจ้า นะฮะ
อยู่คนเดียวแล้วเหงาบางที ดีกว่าจะเป็นปีเพราะใครบางคน
นะฮะ
อ๋อ
รู้สึกว่า
สตัน
คำคมบทความนี้รู้สึกว่าเกลื่อนเลยนะฮะฟ้องคุงนะฮะ
เจ้าพ่อคำคม เจ้าพ่อคำ
เจ้าพ่อคำคมว่าเปิด Google บ่อยฮะ
เอาคำคมไปตื่นหน่อยบาดเท้า
อืม
เศษแก้วยังบาดคนนะจำไว้ คำพูดของเสียคนมันยังบาดใจทุย
ใครๆกันรักแต่พ่อแม่แต่พัดลมยังยิ้มให้เลย
เงินบ้าแล้ว
นะฮะ <laughs> รู้สึกว่าถ้าพัดลมยิ้มนี่บ้านนั้นนี่ นิวจะไม่ยุ่งนะฮะ
เดี๋ยว โซคุงโดนตัวไหนมาเนี่ยโซคุงโดนตัวไหนมาก่อนมารายการเนี่ยถามจริงโดนตัวไหนมาก่อน
<laughs>
โดนตัวไหนมาก่อน โขกน้ำพริกโขกน้ำพริก
หลายตัว
โอ้โห
ยาคูแน่นอน
สองขวบ
ร้อนอย่างนี้
เออนั่น
ร้อนร้อน
นะฮะ
ร้อนร้อนอย่างนี้หัวเหวอ
ขนาด
เฮ้ยสัญญาณมันจะเขียน
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับ จำนวนคนประมาณ
ตอนนี้กู
3-4 คนฮะ
โหสี่ เฮ้ยบ้าไปแล้ว4 ทุ่มแล้วต้องคุกกี้รันไปรับเพชร
3:59 ครับ 3:59 ครับ
โอ้
ผมนี่ลบคุกกี้รัน
โอ้ย 1 นาที
ผมนี่
เฮ้ยไม่เป็นไร
ลบคุกกี้รันทิ้งเลยฮะ
โอ้โห
ทุกคนครับ
ครับครับครับโซคุงครับ
จับนมไหม
อะไรนะฮะ
เคยจับนมไหม
เคยครับเคยครับนมโรงเรียนฮะนมโรงเรียน
เคยครับ ไวตามิวดัชมิว ไวตามิวดัชมิ
นะฮะ
โอ้โห
ว
หนองโพครับ
เพลงผ่านว่ะ
นมวัวแดงครับ
แบน บัวแดงหรือใช่
นมตัวเอง
อุ้ย
อุ้ย
อยากจับบ้างจังไม่ใช่
นมตัวเอง
ฮะรู้สึกว่าตอนนี้นะจะเริ่มไปเรื่องเรท18 บวกกันแล้วนะครับท่าน
ไม่น่าเริ่มเลยแล้ว
<laughs>
กุหลาบแดงที่รักที่ปัก
นะฮะตอนนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมทายปัญหากันนะฮะ ใครตอบถูกพี่ส้มแจกสติกเกอร์ราคา100 เหรียญฮะ
มาเล่นกัน
ค่ะ
สตัน5 วิ
กิจกรรมถ่ายรูปยังไม่รู้เลยฮะใครเป็นผู้ชนะ
พี่ส้มบอกไม่ต้องไปถามสุขภาพสักคำ
<laughs> พี่ส้มจัดให้ฮะงานนี้พี่ส้มจัดให้ครับ นะฮะทุกคนกรุณาเงียบฟังคำถามสักครู่นะครับ จะถามว่า
อ๋ออย่างนี้
ใจเธอก่อน
นะฮะ ตาช่างที่ตาช่างตาช่างกับตาช่างที่ตาช่างยายช่าง อันไหนหนักกว่ากัน
ว่ามา อ๋อหนักเท่ากันครับเพราะคนช่างเท่ากัน
นะฮะ ถูกแล้วพี่ส้มเตรียมตัวจ่าย100 เหรียญในฟ้องคุงนะ อีกหนึ่งคำถามนะครับ
นี่ฟังของผมนะ
นะฮะโซคุงมาก่อนเลยฮะ
กับแม่กิ้งกือ ลูกกิ้งกือมาคุยกับแม่กิ้งกือแล้วคุยเสร็จแม่กิ้งกือก็ช็อกหงายคว่ำลงไปเลยถามว่าลูกกิ้งกือคุยอะไรกับแม่กิ้งกือ
ซื้อรองเท้าให้หน่อย
นั่นแหละไอ้รู้ได้ไง
ทำไมมีคนตอบแซงหน้า
เมื่อ มุกเมื่อประมาณ100 ปีก่อนนะครับ
นะฮะมุกนี้รู้สึกว่า
เอ
ดักแก่กันเลยนะฮะ
มันสะพัดกับ
ผมเจอมาทุกมุกแล้วครับ
นะฮะ
เจ้าพ่อคำคมอยู่แล้ว
มีคนไม่สบายนะฮะมีคนไม่สบายนะฮะ หยูกยาก็กินด้วยนะฮะ เดี๋ยว
ช่วงนี้ต้องกินต้มผักช่วงนี้ต้องกินต้มผักสักหน่อยไม่สบายอ่ะ
เรื่องผัก
อืม
เรื่องผักนี่นิวจะไม่ยุ่งฮะเรื่องผักนิวจะไม่ยุ่งนะฮะ ขอบายฮะเรื่องผักฮะ หมูไก่กุ้งหมึกอะไรว่าไปอย่างนะ
อย่า
สัญญานะจะมั่นคงจะซื่อตรงไม่หวั่นไหวถึงแม้ ห่างไกลไม่เป็นไรใจยังใกล้กันทุย
ทุยนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้นะคำคมนะ ถ้าเกิดว่าฟ้องคุงนะเอาแฟนเข้ามาในกลุ่มแชทนี้ฮะรู้สึกว่าจะมดขึ้นเลยนะฮะ
ไม่มีแฟนนะครับ โสดตลอดกาล
<laughs>
นานตลอดไปหัวใจยังว่างตลอดกาล
ไม่มีแฟนนะฟ้องคุงมีแฟนไม่ได้ฮะเมียไม่ให้มีครับท่าน
ผมรู้คนคิริโตะก็มีแฟน
แฟนเหรอฮะไหนฮะอาซึนะจังเหรอฮะ
แต่พัดลมไง
เอิ่ม
มีหัวคิดไว้เพ้อเจ้อมีเธอไว้เพ้อฝันมีหัวใจไว้ผูกพันมีตัวฉันไว้ให้เธอทุย
ทุยนะฮะมาเรื่อยๆนะฮะยิงมาเรื่อยๆนะฮะ นึกถึงสมัยอยู่ม.2ม.3นะฮะไอการเล่นคำคมแบบนี้นะฮะ รู้สึกจะย้อนไปวัยหนุ่มๆเลยนะ
มีอยู่ม .5 แล้วยังเล่นอยู่เลย
โอ้ยุคนี้ไม่แล้ว
เลิกเล่น
อยู่ม .5 ยังเล่นอยู่เลย
เลิกเล่นแล้วคำคมตอนนี้ใช้ระบบ
เดี๋ยวนี้เล่นดีด
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เล่นเป่ากบกับดีดยางกันอ่ะ
ยุกิแล้วพี่
ตอนนี้เล่นการ์ดฮะ
โคตรมันอ่ะ อยู่ม.5 แล้วเนี่ย
พี่มสามพี่มสาม
ขอสั่งเวย
ตายแล้ว
ขอสังเวยอีฮีโร่เฟเธอร์แมนนะ เพื่ออัญเชิญอีฮีโร่เอทแมนนะฮะ มาโจมตีเอ็กโซเดียครับ ไปใหญ่นะฮะสมองนะ
เล่น ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผู้หญิงหรือผู้ชาย ไอ้กระโดดยางเนี่ย
ผู้หญิงโดดอื้อหือแต่ละคน
ก็ กางเกงในลายอะไรบอกทีสิ
อืม การกระโดดยางนี่ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งนะฮะ ผู้หญิงบาง
แต่ละคนชื่อนี้ เห็นทีแบบ อยากจะเข้าห้องน้ำ
ผู้หญิงบางคนก็ฉลาดนะฮะรู้ว่าผู้ชายจะดูกางเกงในนะฮะ
ทำไมครับผมสงสัย
ไม่ใส่กางเกงในมาเลยฮะผู้หญิงบางคนนะฮะ รู้ว่าผู้ชายจะดูกางเกงในฮะไม่ใส่มาเลยฮะ
เลยเปิดให้ดูเลย
ไม่ต้องใส่เลยฮะอยากดูก็ดูฮะไม่เห็นกางเกงในแน่นอนฮะ
ฮะ
อันนี้ พี่ส้มสตันอยู่
ส้มสตันนะครับ
พี่ส้มสตันอยู่ 5 วิ
อ่านฮะ
ไม่ 5 วิแล้วเป็น10 วิแล้ว
จะเป็นนาทีแล้วฮะ
สตัน ไป15 นาที
อ่านะฮะ
สตันไป15 นาทีแล้วครับ
รู้สึกตอนนี้นะความจำค่อยๆลดลงเรื่อยนะก็ขอ ปิดคลิปเพียงนี้ไว้นี่ก่อนนะฮะมันจะอัปโหลดไม่เสร็จฮะคืนนี้ และรอดูใน YouTube ครับ
เอา
อะไร